อาจจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเอาเราพันธมิตร3ตัวนี้มารวมร่างกันเป็น Tri-Titan สวัสดีกลายเป็นนี่แล้วครับ Tri-Titan อันนี้ แล้วก็ถ้าเกิด Tri-Titan อันนี้อัปเกรดเป็น Ultimate Tri-Titan เป็นร่างที่สุดยอด โอ้โห มาติดตามกันว่ามันจะโหดแค่ไหน อย่าลืมกดไลค์ให้ต่อตอปิโดด้วย โอ้นี่อะไรเนี่ยแกรนนี่
นี่วันนี้เนี่ยเราก็จะเอาเจ้าทีมพันธมิตรเนี่ยมาสู้กับ skibidi เลยแล้วเราจะเอาหัวหน้าหลัก3ตัวเนี่ยมาสู้กันไงล่ะ
อ๋อฝึกความแข็งแกร่งเหรอไหนลองดูสิฉันว่าตกน้ำแน่ๆเลยตอนแรกเนี่ย <laughs> โหวันที่แคบมากเลย
จะตัวอย่างนั้นนะ
ลองดูสิ
เอาละลุยกันเลย
ไปแล้วดีเอาแล้ว Speaker ไปตีก่อนนะครับตอนนี้ส่วนคาเมราทิ้งท้ายไว้ตรงนี้นะครับ TV Man อยู่ข้างหลังแล้วปล่อยลำแสงหยุดไว้ดี
เอาละ
โอ้โห โอ้ยตื้อมันลงน้ำไปเรียบร้อย
อุ้ยน้ำ ตกน้ำ
เหลือตัวสุดท้ายแล้วตอนนี้เอาคาเมราแมนไปก่อนตอนนี้ทีวีได้หยุดเอาไว้ stun ไว้นิดนึงส่วน Speaker ก็ตีเอาไปเรียบร้อยแล้วอะไรเนี่ยปึ๊บตี
เอาตกกันแล้วอีแน่
ต่อยต่อยปึ๊บจังหวะนี้กดชักโครกโอ้โห
อีกตัวอีก โอ้โห
โหดมากๆใช่ตอนนี้
สามัคคีกันสุดๆไปเลย นี่แน่ ไอ้ไม่ตัวนี้สตาร์ทเอาแล้วเอาแล้ว
ต่อยต่อยไปต่อยไปทีวีลงมาเพิ่มนี่จังหวะนี้เรียบร้อย
ตายแน่ตายแน่ตายแน่ลงมาแล้ว กดตัวเรียบร้อย
ตอนนี้ไว้อะไรกับ Cameraman นะ
ไม่อยากตายเย้ยเจ้า Cameraman
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นนะไพมู
เจ้า Cameraman นะมันโดนเจ้า
ฮะ
skibidi จัดการแล้วก็ทีมองแข่งอย่างที่เห็นยังไงล่ะ
อะไร ฉันเป็นสับเปลือใช่
อย่าแกไม่ได้สับเปลือหรอกสับปะรด
ส่วนแกสับปะรดแกนี่
จะเถียงอะไรกันเนี่ยตอนนี้ Cameraman ตายอยู่นะ
เดี๋ยวไปดิฉันเป็นสับเปลือถอยไปทำพิธีศพ
โอ้โหลาก่อน Cameraman สับเปลือหวี
อามิตาพุทธา ปาดาปาดาปตูปลาบลีปลาบาดาบาดาโบดาบิดาบาดาบาดาดูแลดาวโบไปไปแดไปโดเรียไปแดไปไปดู
ลาก่อน อะไรนะ อะไรนะเจ้าหวี เฮ้ยมีลำแสงอะไรสักอย่าง ว้าว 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 ว้าว
โอ้เท่สุดๆไปเลย
เป็นไง ฮะ ฉันใช้วิชาวูดูในการฟื้นคืนชีพเข้าใจเปล่าวะ
โอ้
โอ้โห
ยินดีต้อนรับนะ Cameraman เจ้าหมีช่วยชีวิตเอาไว้เนี่ย
ใช่
เอาละเอาละเดี๋ยวฉันจะทำอะไรให้ดูนะฉันจะเอาไอ้สามตัวเนี่ยมารวมร่างกันดูสิว่ามันจะอลังการขนาดไหน
ว้าวฟิวชั่นนะครับ นี่ไง โอ้โห Tri-Titan นะครับตัวมหึมา
ว้า
ตัวเบลอเลย
วมันก็คือตัวเดิมไม่ใช่เหรอตัวเนี้ยฮะ
ก็ใช่สิแต่มันรวมร่างแบบว่าสุดโหดเลยนะเจ้าหมี มาดูกันดูว่า Tri-Titan จะเป็นยังไงนะครับลุยเลย
ลุยเลย
ลุยเลย
โอ้โหยิงโทษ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 นี่ป้องกันไว้ได้ป้องกันไว้ได
โอ้ยตัวนี้จะสู้ได้ไหม เอาละ
้
เฮ้ย
ฟืบ
จะไปยอมมันนะ
ป้องกันได้แล้วคุณอย่าไปยอม่
นี
ตบเลยนั่นแหละปล่อยแขน
ฟืบปล่อยลำแสงปล่อยลำแสง
ตบมันทุบมัน
ตบมัน
ชึบ
นั่นแหละไทยไทยไทยสู้
ยัด
นี
สู้ปล่อยลำ
ไป
่
แสงหนีเฉือนเข้าไปเลยนี่แน่
โอ้โห
นี่แน่เลือดไหลเหลือตัว
ตูมระเบิดไป
จัดการ
สุดท้ายเหลือตัวสุดท้าย
นี
พลังอ่ะโอ้โห สุด่ยอดไปเลยโหดมาก
ใช่ปะโหดไม่ได้แล้วพวกแกกลัวน้ำกันเหรอไม่ลงน้ำ เอาละตัวต่อมา Tri-Titan เจอกับ Oven Toilet เตาอบเผาไหม้
เตาอบอย่างดีเลย
ว้าว
ว้าวแล้วจะทำยังไงเนี่ยทีนี้ก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว
แล้วก็มาเผาในน้ำด้วยนะเจ้าหมีดูดิ
ไหนไฟกับน้ำมันไม่ถูกกันไม่ใช่หรือไงฮะ
เนี่ย แต่ไม่รู้นะ Tri-Titan จะไหววะ Tri-Titan ลองสู้ดูสิ
ลองดูดิไหนดูหน่อยดิ
นี่
ว้าวดูมันดูมัน
โดนลุมแล้วว้าว
ว้าว
กระโดดหนีเป็นไง แล้วก็ยิงบนอากาศ
ไหนดูดิดูดิดูดิโอ้โห
ยิง บนอากาศนี
เต็มตาเลยโอ้โห
่ โอ้กระโดดแล้วตูมปึ๊บ
ว้า วท่ายังสวยอะดูดิโอ้
ระเบิดไปซะ
สวยมาก
โห
Tri-Titan บอกไม่ไหวแล้วฉันขออัปเกรดร่างใหม่ดีกว่าอัปเกรดร่าง
ไหนจะเป็นยังไง
ฟืบดีฟื
โอ้
บ
ว้
ระเบิดร่าง
ไงล่
าวโห
อย่างเท่เล
ะ
ย
โอ้โหสุดยอดโอ้โหมีดาบด้วยมีดาบด้วยอันนี้ของฉันอันนี้ของฉันอันนี้ของฉันของฉันของฉัน
ฮะ โอ้โห
ฉันไม่ให้ฉันจอง
จองแบบเหมือนจองซูเปอร์ฮีโร่เลยดูดิ
ชอบตัวนี้ชอบตัวนี้ฉันชอบ
ฉันก็ชอบตัวนี้เหมือนกันนะฉันขอเป็นทีวีตรงกลางได้ไหมอ่ะอ้าย
ไปลงไปลงไปลงไปเลยลงไปน้ำเลยไปเลย
โอ้โ
เอาแล้วพวกแกจะแยกกันทำไมเนี่ยก็
ของฉันไม่ให้คุณยายแก่แล้วเสียสละให้เด็กบ้าง
โอ้โหเจอกับด็อกเตอร์ร่างอัปเกรดนะครับดีท่านผู้ชมเรามาดูกันว่าเจ้าด็อกเตอร์ร่างอัปเกรดกับ Ultimate Tri-Titan ใครจะโหดกว่ากันลุยเลย
ลุยเลยลุยอย่าแพ้นะตีมัน
โอ้โอ้ชิวโอ้โหว้าวว้าว
ตีมันทุบมัน
ว้าวดูดาบดูดาบดาบเธอ
นี่เจ้าด็อกเตอร์ปากกว้างแกต้อง
ดาบมาใส่เจ้า
โอ้
ตายแน่
เอ้ย
นี่เป็นไงเอา
เอ้า ตีมันดูมันดิฟดูมันดิฟมันดิฟ
ว้าว ไนกี้
นี่แน่ทุบมันเลยทุบมัน
ชึบอะชึบโอ้
นี่แน่
เอาแล้วกระโดดฟันอุ้ยลอย
เอาแล้วกระโดดโอ้ยลอย
อีกคนก็ลอย
ลอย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 
อุ้ยดันไปตรงนู้นแล้ว
มันดันมันดันมันดัน
ดันไปตรงนู้นแล้ว โดนดันไปตรงนู้น
ท่าไม้ตายดาบผ่ามิติ
เรียบร้อย
นี่แน่เรียบร้อยตายซะ
โหเจอดาบของ Tri-Titan ไปซะหน่อยเป็นไงล่ะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆเลย
ว้าว
เอาแล้วนี่เจอพวก multiverse แล้วว้าว
ว้าว
โอ้เท่สุดๆไปเลย
แต่นี่มัน3 รุม 1เลยนะ
ไม่เป็นไร3 รุม 1ก็ไหวบอกไว้ก่อนเลย
จริงเหรอไหนขอดูพลังหน่อยซิว่า multiverse จะสู้ได้ไหมไป
มาเหอะมาเลยมาเลยนี่แน่
ปู มนี
นี่จะเอาเหรอฮะนี่เฮ้ยอย่าไปยอมอย่าไปยอม
่ นี่ไง เอาสิ
นี่ตัวใหม่ของฉันบอก
ย้อย
โอ้โห
ไว้ก่อนเลยนี่ดาบสองข้างเด็กเดียวคิริโตะบอกไว้ก่อนนี่ตายแล้วตัวหนึ่งตัวที่สอง
ชึบ นี่ไง ฟื บ ไปแล้วไปแล้ว
ตัวสุดท้ายตัวสุดท้ายไอ้ตัวแดงไอ้แดงเหรอแกแดงเหรอแดงเหรอนี่แดงแดงเหรอเอาเดี๋ยวก่อนมันโผล่มาไหนมันโผล่มาอีกตัวนึงได้ยังไงไหน
นี่ โอ้ย นี่ นี่โอ้ยโอ้ยทีวีมาเจ้าทีวีมา ทีวีมา
ไหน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 นี่แน่
เรียบร้อยไป
ลงไปฮะเรียกผู้ช่วยเหรอเรียกผู้ช่วยเหรอ
เหลือ speaker เรียบร้อยโอ้โห
นี่แน่ตายให้หมดนี่เรียบร้ อยนี่แน่
สุดๆเลย
แล้วจะมีตัวไหน <laughs> สู้กับมันได้บ้างเนี่ยหรือว่าลองตัวแบบโหดสุดๆวะ
นั้นตัวโหดที่สุดก็มาเลย
เอาเลย เอาละครับตอนนี้ด็อกเตอร์กลับมาแก้แค้นแล้วนะครับโดยร่าง
ไอ้ด็อกเตอร์หน้าหน้าเหมือนมิสเตอร์บีนเลยดูดิ
แบบอัปเกรดสุดๆไปเลยเจ้าหมีดูโอ้โห
ไอ้ด็อกเตอร์หน้านี่คนแก่หน้าเป็นอย่างนี้ดูตาปูดด้วยเป็นไงเทพบุตรหน้า
นี่ส่วนนี่ Tri-Titan พร้อมรับมือแล้วไปเล
ไปเลยไท
ย โว้ยโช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 
ทันไปตีเทพบุตรหน้าหมูเทพบุตรหน้า
โว้มาแล้วโว้โอ้
นี่เป็นไงล่ะคนแก่หน้า
ยเจอใคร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 
ถอยหลังยิงเป็นไงอ่ะ ถึงลุงจะแก่แต่ลุงก็มีสเต็ปนะบอกไว้ก่อนเลยอ้าว
เฟิบเฟิบ โอ้เอาตูมโดนระเบิดไปเรียบร้อย
ลุงทำไมปู่ทำเงี้ยปู่โอ้
โอ้เดี๋ยวนะเวทีไปไหนเนี่ยหาเวทีก่อนเวทีอยู่นู่น
ทำไมปู่ทำอย่างเงี้ย
อะไรเนี่ยในที่สุดนะครับ Tri-Titan ก็โหดสุดๆนะครับขนาดแบบด็อกเตอร์ที่ร่างอัปเกรดแล้วยังไม่สามารถชนะ Tri-Titan ได้เลย
ไอ้ด็อกเตอร์ตากระปูดก็ยังสู้ไม่ได้เลยดูดิ
โอ้นั่นน่ะสิเจ้าหมีอยากไปลองสู้ไหม
ไม่เอาอ่ะดูหุ่นดูมีดมันดิเลเซอร์สักขนาดนั้นใครจะไปสู้กับมัน
โอ้โหด่ามันโหดมากเลยอ่ะ
โอ้
เนี่ย
ไอ้อะไรนะอะไรเนี่ยเอา
ช่วยด้วย
ไอ้ดำน้ำหนีแล้ว
น้ำเรา
นี่พวกเรา
แอฟริก
พวกเราไปไอ้นี่ดีกว่า
ไปไหน
ดำน้ำดูปะการังกันเถอะ
มันไม่มีปะการังมันมีแต่หาดทราย
หรอ ไหนดำน้ำสิเจ้าหมี
บุ้ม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 
แล้วบุ๋มบุ๋มให้คนกดไลค์กด subscribe กันหน่อย